ไม่มีเงินซื้อลูกบาส แต่กลายเป็นตำนาน NBA ได้ยังไง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรอยยิ้ม podcast วันนี้ผมมีเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชีวิตเขาเริ่มจากไม่มีแม้แต่ลูกบาส แต่วันนี้ชื่อเขาอยู่บนเสื้อของคนนับล้านคน คุณเคยไหม รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีอะไรเลย ไม่มีโอกาส ไม่มีทุน ไม่มีคนหนุนหลัง แล้วแอบคิดในใจว่า แบบนี้จะรอดไหมวะ ถ้าคุณเคย ผมอยากให้คุณได้ฟังเรื่องของ Lebornjames เขาไม่ใช่แค่ตำนานนักบาส แต่เขาเป็นเด็กที่โตมากับความลำบากระดับโคตรจะไม่แฟร์ ไม่มีพ่อ ไม่มีเงิน ไม่มีบ้านที่แน่นอน และที่สำคัญไม่มีแม้แต่ลูกบาสเป็นของตัวเอง แต่เขากลับกลายเป็นคนที่โลกต้องพูดถึงทุกครั้งที่พูดถึงคำว่า NBA เลบรอนโตที่เมืองแอครอน รัฐโอไฮโอ ไม่ใช่ย่านรวย ไม่ใช่หมู่บ้านปลอดภัย แต่มันคือย่านที่มีแต่คนดิ้นรนเอาตัวรอด แม่ของเขากลอเรียเจมส์มีลูกตอนอายุ 16 เธอต้องทำทุกอย่างเพื่อหาเงิน ทำความสะอาด ขายของ ทำงานเป็น10งาน แต่รายได้ยังไม่พอเช่าบ้านระยะยาว บางปีพวกเขาย้ายบ้าน 12 รอบ เดือนละหลัง นึกภาพสิครับ ไม่มีเพื่อน ไม่มีที่ซ้อม ไม่มีสนาม บางครั้งต้องนอนในรถ บางวันเลบรอนต้องอยู่บ้านคนเดียว เพราะแม่ต้องไปทำงาน3กะ ชีวิตของเขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่มันเริ่มจากติดลบ เขาไม่ได้มีลูกบาสสวยๆ แบบเด็กเมืองนอกที่เราเห็นในหนังนะ เลบรอนใช้ลูกบาสที่ได้จากเพื่อนบ้าน เก่าจนลมเกือบหมด เล่นกับแป้นที่พัง หรือไม่ก็ใช้ถังขยะเป็นห่วง แต่เขาเล่นมันทุกวัน ไม่ใช่เพื่อโชว์ใครนะ แต่เพราะตอนจับลูกบาส เขารู้สึกว่าเขาได้ควบคุมอะไรบางอย่าง ในโลกที่ควบคุมอะไรไม่ได้เลย วันหนึ่ง เขาได้เจอโค้ชชื่อแฟรงค์วอลเกอร์ โค้ชไม่ใช่คนรวย แต่เป็นคนที่ให้มากที่สุดในตอนที่เลบรอนต้องการมากที่สุด โค้ชเห็นว่าแม่ของเลบรอนทำงานหนัก ไม่มีเวลาสอนลูก เขาเลยชวนเลบรอนมาอยู่ที่บ้าน ให้กินข้าวดีๆ ให้เข้านอนเป็นเวลา ให้ทำการบ้านก่อนเล่น โค้ชบอกเขาว่า นายเก่งบาสก็จริง แต่ถ้านายเป็นคนไม่ดี นายจะไม่ไปไหนไกล พรสวรรค์ไม่พาใครไปได้ ถ้าไม่มีวินัย นั่นคือจุดเริ่มต้นของเลบรอนแบบที่เราเห็นในวันนี้ เลบรอนฝึกทุกวันไม่ใช่เพราะอยากดัง แต่เพราะเขาไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม ชีวิตที่แม่ต้องร้องไห้เพราะค่าไฟ ชีวิตที่กินข้าวเช้าแล้วไม่รู้ว่าจะมีข้าวเย็นไหม ชีวิตที่ไม่มีแม้แต่คำว่ามั่นคง เขาไม่ได้ไล่ล่าความสำเร็จ แต่เขาวิ่งหนีจากความล้มเหลวที่เขาเคยเจอ เลบรอนดังตั้งแต่มัธยม นิตยสารดังอย่าง Sports Illustrated ขึ้นปกว่า The Chosen One ตอนเขาอายุ 17 ทุกเกมมีคนดูหลักพัน ทุกสนามมีแมวมองจาก NBA มายืนดู แต่เขาไม่หลง เขายังซ้อม ยังตื่นตี 5ยังไปกอดแม่ก่อนนอน ยังซื้อรองเท้าคู่เดิมให้เพื่อนๆที่ไม่มีตังค์ เขาไม่ลืมว่าตัวเขาเองเคยไม่มีอะไรเลย อายุ 18 เขาเซ็นสัญญากับไนกี้มูลค่า 90 ล้านเหรียญ แต่เขาไม่เอาไปซื้อของหรู ไม่ได้ซื้อ Lamborghini เขาสร้างบ้านให้แม่ ตั้งกองทุนเพื่อช่วยเด็ก และให้ทุนการศึกษาสำหรับเด็กที่เหมือนเขา เขาก่อตั้งมูลนิธิ Lebornjames Family Foundation เพื่อสนับสนุนการศึกษาฟรี อาหารฟรี เสื้อผ้าฟรีสำหรับเด็กด้อยโอกาส โรงเรียนชื่อ I Promise School ไม่ใช่โรงเรียนธรรมดานะครับ แต่เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กที่ไม่มีโอกาส เรียนฟรี มีรถรับส่ง กินข้าวฟรี3มื้อ พ่อแม่ของเด็กยังได้เรียนพัฒนาอาชีพอีกด้วย เพราะเขาไม่เคยมีใครช่วย เขาเลยอยากเป็นใครสักคนที่ช่วยคนอื่นได้ เลบรอนไม่ได้แค่ชนะเกม เขาชนะใจคนทั้งโลก เป็นแชมป์ NBA หลายสมัย ทำแต้มสูงสุดในประวัติศาสตร์ ได้เหรียญทองโอลิมปิก ติด100อันดับบุคคลผู้มีอิทธิพลของไทม์และเขายังเป็นพ่อที่ไปรับลูกที่โรงเรียนทุกเย็น สิ่งที่ผมอยากให้คุณจำจากเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เขาเก่งนะครับ แต่คือเขาเริ่มจากไม่มีอะไรเลย แต่เขาไม่เคยหยุดเชื่อในตัวเอง เขาสู้กับความไม่มี จนวันนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งความมุ่งมั่น เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนของชีวิตตอนนี้ จะมีพร้อมหรือมีไม่พอ ขอแค่คุณยังไม่ยอมแพ้ ยังขยับไปข้างหน้าแม้จะวันละนิด คุณไม่ต้องเป็น Lebornjames ก็ได้นะ แต่คุณมีสิทธิ์สร้างเรื่องราวที่โลกไม่ลืมในแบบของคุณเอง แล้วเจอกันใหม่ครับ ที่รอยยิ้ม podcast พื้นที่ที่เราจะเติบโตไปด้วยกัน ทีละนิด แบบมีรอยยิ้มเสมอ สวัสดีครับ